นิทานเรื่อง กุกะกุตชาดก ในสมัยหนึ่งนานมาแล้วพระโพธิสัตว์บังเกิดเป็นไก่ในป่าหิมพานต์พระองค์เป็นไก่ที่มีลักษณะพิเศษมีขนสีทองสวยงามและมีเสียงขันที่ไพเราะยิ่ง แต่ไม่ใช่เพียงรูปลักษณ์ภายนอกที่ทำให้พระองค์เป็นที่รู้จักและเคารพของสัตว์ทั้งหลายแต่เป็นเพราะปัญญาและความเมตตาที่พระองค์มีต่อสัตว์อื่นๆพระองค์ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยคุณธรรมและความเมตตา ในวันหนึ่งพระโพธิสัตว์ไก่ทองขันเพื่อปลุกสัตว์ทั้งหลายให้ตื่นขึ้นมาเพื่อเริ่มต้นวันใหม่เสียงขันของพระองค์ไม่เพียงแต่ปลุกสัตว์ให้ตื่น แต่ยังทำให้พวกมันรู้สึกสดชื่นและมีกำลังใจที่จะใช้ชีวิตในแต่ละวันสัตว์ทั้งหลายต่างชื่นชมในเสียงขันและปัญญาของพระโพธิสัตว์ ทุกวันพระองค์จะรวบรวมสัตว์ต่างๆมาฟังธรรมะซึ่งสัตว์เหล่านั้นได้รับประโยชน์และข้อคิดมากมายในการดำรงชีวิต ในช่วงเวลาที่พระโพธิสัตว์อยู่ในป่านั้นพระองค์มักจะพบกับสัตว์ต่างๆที่มีปัญหาหรือความทุกข์พระองค์ไม่เคยปฏิเสธการช่วยเหลือสัตว์เหล่านั้นพระองค์จะสอนพวกเขาถึงการแก้ปัญหาด้วยการใช้ปัญญาและความเมตตาสัตว์ทุกตัวที่ได้รับการสอนจากพระโพธิสัตว์ต่างก็รู้สึกซาบซึ้งและเคารพพระองค์มากยิ่งขึ้น วันหนึ่งมีงูเจ้าเล่ห์ที่ชื่อว่าพญางูเลื้อยอยู่ในป่านั้นงูเจ้าเล่ห์นี้มีความอิจฉาริษยาต่อพระโพธิสัตว์เนื่องจากสัตว์อื่นๆต่างเคารพและนับถือพระโพธิสัตว์ งูเจ้าเล่ห์คิดว่าหากพระโพธิสัตว์ไก่ทองหายไปมันจะสามารถครอบครองป่าและเป็นผู้นำสัตว์อื่นๆได้งูเจ้าเล่ห์จึงวางแผนที่จะจัดการกับพระโพธิสัตว์ วันหนึ่งมันได้แอบเข้ามาใกล้ที่ที่พระโพธิสัตว์นั่งอยู่และพยายามจะแอบกัดพระโพธิสัตว์ แต่พระโพธิสัตว์รู้ทันความคิดของงูเจ้าเล่ห์พระองค์จึงใช้ปัญญาและความเมตตาสอนงูเจ้าเล่ห์ว่าการที่เจ้ามีความอิจฉาและพยายามทำร้ายผู้อื่นไม่ได้นำพาเจ้าสู่ความสุขความสุขที่แท้จริงอยู่ที่การมีเมตตาและการให้ พระโพธิสัตว์กล่าวว่าปฏิจจสมุปบาท ธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุเพราะมีเหตุนั้นๆธรรมทั้งหลายจึงเกิดขึ้น ซึ่งหมายความว่าความอิจฉาริษยาและการทำร้ายผู้อื่นเกิดจากเหตุปัจจัยและการปล่อยวางจากเหตุเหล่านี้จะนำพาความสุขมาให้ งูเจ้าเล่ห์ฟังคำสอนของพระโพธิสัตว์และเกิดความรู้สึกละอายใจมันตระหนักว่าการทำร้ายผู้อื่นจะนำมาซึ่งความทุกข์และความเสียหายให้กับตนเอง งูเจ้าเล่ห์จึงตัดสินใจขอโทษพระโพธิสัตว์และสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายผู้อื่นอีก พระโพธิสัตว์ยิ้มและกล่าวว่าการที่เจ้าตระหนักรู้และเปลี่ยนแปลงตนเองเป็นสิ่งที่ดี เจ้าสามารถเริ่มต้นใหม่และทำความดีเพื่อสร้างความสุขให้กับตนเองและผู้อื่น การไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพร้อมการชำระจิตของตนให้บริสุทธิ์นี้คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ซึ่งหมายถึงการเปลี่ยนแปลงตนเองจากการทำบาปไปสู่การทำความดีและชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ นับตั้งแต่นั้นมางูเจ้าเล่ห์กลายเป็นงูที่มีเมตตาและช่วยเหลือสัตว์อื่นๆในป่ามันได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงอยู่ที่การให้และการช่วยเหลือผู้อื่น พระโพธิสัตว์ไก่ทองยังคงขันและสอนธรรมะให้กับสัตว์ในป่าต่อไปทุกวันสัตว์ต่างๆจะมาฟังคำสอนของพระองค์และนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้ป่าหิมพานต์เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสงบสุขและความเมตตา สัตว์ต่างๆที่เคยได้รับคำสอนจากพระโพธิสัตว์ได้กลับมาช่วยเหลือพระองค์ในการเผยแพร่ธรรมะ พวกมันจะช่วยกันบอกเล่าเรื่องราวและคำสอนของพระโพธิสัตว์ให้กับสัตว์ใหม่ๆที่เข้ามาในป่า ทำให้ความรู้และคำสอนของพระโพธิสัตว์ถูกเผยแพร่ออกไปในวงกว้าง ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้คือการมีเมตตาและการให้เป็นสิ่งที่นำพาความสุขและความสงบสุขมาให้กับตนเองและผู้อื่น ความอิจฉาริษยาและการทำร้ายผู้อื่นจะนำมาซึ่งความทุกข์และความเสียหายการใช้ปัญญาและความเมตตาในการแก้ปัญหาและการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันเป็นสิ่งที่สำคัญ นอกจากนี้นิทานยังสอนให้เราเห็นถึงการให้อภัยและการให้โอกาสแก่ผู้อื่นในการเปลี่ยนแปลงตนเอง การให้อภัยไม่เพียงแต่ช่วยให้ผู้กระทำผิดรู้สึกละอายใจและเปลี่ยนแปลงตนเองแต่ยังเป็นการปลดปล่อยตนเองจากความโกรธและความทุกข์ที่เกิดจากการเก็บความแค้น ในชีวิตประจำวันของเราการใช้ปัญญาและความเมตตาในการแก้ปัญหาและการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันจะทำให้เรามีความสุขและความสงบสุขมากขึ้น การให้อภัยและการให้โอกาสแก่ผู้อื่นในการเปลี่ยนแปลงตนเองจะช่วยให้เรามีความสุขและสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันได้ พระโพธิสัตว์ไก่ทองได้สอนให้สัตว์ทั้งหลายเข้าใจว่าความสุขและความสงบสุขไม่ได้มาจากการครอบครองสิ่งของหรือการมีอำนาจ แต่เกิดจากการมีเมตตาและการให้การช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขและรู้สึกเต็มไปด้วยความหมายในชีวิต กุกะกุตชาดกเป็นตัวอย่างที่ดีในการเรียนรู้และปฏิบัติตามหลักธรรมการมีเมตตาการให้และการให้อภัยเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม นิทานเรื่องนี้ยังเป็นการเตือนให้เราเห็นความสำคัญของการใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาและการตัดสินใจในการดำเนินชีวิต